องคมนตรี ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูงกับผมนายประภาส ศรีจันเวียง รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ในนามข้าราชการและประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ขอต้อนรับท่านเกษม วัฒนชัย องคมนตรีและคณะด้วยความ ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสุรินทร์ การหายจำนวน 231 หลัง อันหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมที่ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำไว้
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมอันหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรง พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินจำนวน 42 ล้านบาท ให้แก่โรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา
ราชการเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชนทางชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสุรินทร์ระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคม รักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ได้รับความเสียหายหลายอาคาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาคารภูมิพัฒน์ และอาคารแฟลตพยาบาล ได้รับความเสียหายอย่างหนักไม่สามารถซ่อมแซมได้ พระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ขอยืนเข้าหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ครับ ครับท่านองค์ตรีวางซอง บนพานครับ ท่านผู้อำนวยการครับ ครับเข้าไปรับค้างไว้ครับเลยครับดึงกลับครับ ดึงซองกลับเลยครับ
รับเลยครับ นี่เลยครับนี่เลยครับ
ซ้ายหาเลยครับ
รับเลยนะครับรับ
มา
เดิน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 ก่อน
มาได้เลยครับช้อนได้เลย
เชิญด้านนี้เลยครับ
เชิญครับ
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับรอยต่อ กองทัพภาคที่1ครับระยะทางทั้งสิ้น 170 กิโลเมตรครับ โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 พื้นที่ครับ คือพื้นที่การรบหลักอ่อนกำลังพื้นที่อ่อนกำลังก็คือพื้นที่ที่ยังไม่มีการปฏิบัติการทางทหารครับก็จะใช้กำลังตำรวจตระเวนชายแดนทิ้งระเบิด ในพื้นที่ปราสาทตายายเพิ่มเติม1จุดครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินตการ